บอสมาแล้วนะครับทุกคน เอ็นดูเกือบ <laughs> เอ็นดูเกือบว่าเป็นยังไง
อะไรเนี่ย
เอ็นดูเกือบมาก
เอ็นดูเกือบมากไม่เข้ากัน
บ้าเขาเป็นเกือบ เข้ากันกับชุด
นี่เขาจะได้โปรโมทนครพนมแล้วก็ลานศรีสัตตนคราช
สร้างดาว ว้าว
ไม่ก็ตรงนี้ด้วย
บอสมาแล้วเอา เจนัตตี้
พี่เปิ้ลมา
มา
ถ่ายคู่เรา
เด็กชายบรรลุ
เพลง ส่งเพลงดิ
ปอสักหรือเปล่า
ขยับให้ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
บอสมาแล้วนะ สวยงาม
พี่เปิ้ลขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
เวทีเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับเราอยู่นู่น
สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิกผู้บ้านฟินแลนด์นะครับผมมือนี้พี่เปิ้ลพี่สาวนะครับผมของเปียฟินแลนด์มือนี้มาบวงสรวง
ขอพร
ทำไมยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
ขอพร
คือวันนี้มาที่ลานพญานาคนะครับผมหรือลานพญาศรีสัตนคราชนะครับผมซึ่งวันนี้
ใช่ค่ะ ศรีสตะ ใช่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาก
ใช่ค่ะ
ลานพญานาคนะครับผมที่อำเภอเมืองนครพนมปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
เป็นปีที่สี่ที่มาที่นี่
ปีที่4 แล้ว ใหญ่ขึ้นทุกปี
ใช่ค่ะ
และปีนี้พิเศษนะครับผมด้านหลังของกล้องเราหาทางนู้นเลยวันนี้เวทีคอนเสิร์ตนะครับผมถวายชุดใหญ่พี่น้องป้า
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี2ถวายชุดใหญ่พร้อมชมฟรีทั้งจังหวัดในวันนี้
ใช่
นะครับผมพร้อมพิธีบวงสรวงเบื้องเครื่องบวงสรวงพี่น้องคุณอ่ะปื๊ด
อลังบอก
ยิ่งใหญ่มากสมบารมีพี่น้องสมบารมีขอพรกี่ขอหมื่นล้านเหรอฮะ
พันล้านพันล้านหมื่นล้าน
ครับ มันหน่อยไประดับเปรียบเปื่อนพันล้านบ่ได้ดีเมื่อนี้มาขอพรหมื่นล้านพี่น้อง
ได้ หมื่นล้าน หมื่นล้านเลยจ้ะ โอเค
โรงงานบ้านสมุนไพรนะครับผมบอกเลยว่าปีนี้ปังแน่นอนเฮ็ดหยังกับเฮ็ดขาดเฮ็ดถึงพี่น้อง
สาธุ
แล้วเป็นครั้งแรกไหมที่แบบว่า
ครั้งแรก
เอาเวทีมาตั้งบนอย่างเงี้ย
ครั้งแรก
เวทีคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำมาตั้งใส่หน้าปู่เลย
ใช่
หันหน้าใส่ปู่เลยมือนี่พี่น้อง
หมื่นล้านเท่านั้น
สา
สาธุ ฟังน้ำกันจ้ะ
คือว่าฝันดีแท้เมื่อคืน ฝันว่าเดี๋ยวมาเรียนหนีรีบอก
ฝัน
อันนี้
ไม่ใช่ฝันความจริงความจริง
เด้งมาแบบบอสทรงค่อยเบื้องค่อยคนลูกงาบเลย
ของจริงของจริง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะบอกให้
ไม่ใช่ลบหลู่ครับผมวันนี้นะครับผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับผมมาชมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี2นะครับผมที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับผมที่ลานประจำอำเภอประจำเมืองเลยนะครับผมซึ่งวันนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี2เล่นหันหน้าใส่องค์นะครับผมพญาศรีสัตนคราชเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าชมฟรีตั้งแต่1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเต็มรูปแบบเต็มโชว์ติดแม่น้ำเลยนะครับผมใกล้แม่น้ำเลยฝั่งนู้นนะครับสปป.ลาวพี่น้องแล้วกันนี่กับเวทีแล้วก็องค์ปู่อยู่ข้างหลังเล่นหันหน้าใส่องค์ปู่แล้วพี่น้องเบิ้งผู้น่ะปู ผู้น่ะ
คือว่าฝันดีแท้เมื่อคืน ฝันว่าเดี๋ยวมาเรียนหนีรีบ่
ฝัน
อันนี้
ไม่ใช่ฝันความจริงความจริง
เด้งมาแบบบอสทรงข่อยเบื้องข่อยขนลุกงาบเลย
ของจริงของจริง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะบอกให้
ไม่ใช่ลบหลู่
บอสเคยบอกว่า บอสอยากมานี่ <laughs> สมใจแล้วนะครับ <coughs> กำลังติดตั้งเวทีเครื่องเสียงแล้วบนแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับผมมาชมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2นะครับผมที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับผมที่ลานประจำอำเภอประจำเมืองเราเลยนะครับผมซึ่งวันนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 เล่นหันหน้าใส่องค์นะครับผมพญาศรีสัตนคราชเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าชมฟรีตั้งแต่1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเต็มรูปแบบเต็มโชว์ติดแม่น้ำเลยนะครับผมใกล้แม่น้ำเลยฝั่งนู้นนะครับสปป.ลาวพี่น้องแล้วกันเนี่ยกับเวทีแล้วก็องค์ปูอยู่ข้างหลังเล่นหันหน้าใส่องค์ปูให้พี่น้องเบิ้งผู้ดาปูนผู้น่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือจากทุกท่านเลยเมื่อกี้มองไปแต่ข้างหน้าหันไปโอ้โหคนเยอะมากเลยฝั่งนี้นะ <laughs> มาแล้วพ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมมาแล้วมื้อนี้เรียนเชิญทุกคนอยู่ชมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกตอนนี้เด้อได้ผู้ใดสิอยู่เบิ่งโตเกียวมิวสิกส่งเสียงในเร็ว สัญญาเราได้นี่ส่งเสียงแล้วตอนหน้าท่านปูนี่ถ้าบ่อยู่นี่บาปเด้ครับ <laughs> นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณไปยังพี่เปิ้ลคนสวยอีกหนึ่งครั้งนะครับมอบโอกาสนะครับให้ได้มาร้องเพลงอันนี้ถือเป็นงานที่สองนะครับเป็นการร้องเพลงครั้งที่สองร่วมกับพี่เปิ้ลนะครับผมกับการร้องเพลงบวงสรวงถวายเสียงในครั้งนี้นะครับห้องเพลงเพื่อนก็อยากห้องนะพ่อได้พี่น้องได้ยินเสียงบ่พุ่นนะ <laughs> นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ มีความรู้สึกดีใจนะครับดีใจมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ยิ่งใหญ่ นะครับผมตั้งแต่เป็นนักร้องมาพี่น้องฟังอีสานออกอยู่เนาะ <laughs> ตั้งแต่เป็นนักร้องมายังไม่เคยมีโอกาสได้มาร้องพิธีการที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งบุญใหญ่เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญซึ่งรู้สึกดีใจแล้วก็วันนี้ถือว่าเราทำออกมาได้เต็มที่แล้วนะครับผมขอบคุณไปยังพี่เปิ้ลและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสนะครับผมคุณแน็กโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับขอบ
โอ้วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะอาจารย์ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ อาจารย์จริง ๆ แล้วเจเปิ้ลเป็นคนนครพนมด้วยนะคะ คุณแม่นะคะ อยู่บ้านนาแกน้อย
อ๋อบ้านนาแกน้อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงวัยเด็กเราก็จะมาที่นี่บ่อยมาก มาไหลเรือไฟ
โอ้ เป็นงานยอดฮิตครับพี่เปิ้ลครับไหลเรือไฟใครบอกไม่ได้มานครพนมนี่ปีนี้ยิ่งจัดสวย
สาวนครพนมสวยทุกคนสวยไหมคะ วันนี้ดีใจมากเลยที่ได้กลับมานะคะ
ครับ ต้อง
จังหวัด
ถาม partner ข้างๆสาวนครพนมสวยไหมครับ สวยมาก
แน่นะคะ
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะเล่าจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะเล่าจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะเล่าจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะเล่าจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกล
ตัวเบเบ้ ตัว
เอาแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะให้ยกมาใกล้ๆกันแล้วว่าแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่รู้ว่าแม่ยอชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะให้ยกมาใกล้ๆกันแล้วว่าแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่รู้ว่าแม่ยอชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ให้ยกมาใกล้ๆกันแล้วว่าแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่รู้ว่าแม่ยอชู
ด้วยความห่วงใย คงบ่มีไผ ทำเอ้ยสำหัวกับลูกเอ้ยแล้ว โอ้น้อยนะ บ่ต้องทักมามันบ่แม่นแล้ว บ่โสดก็บ่สิ้นแล้วไว้ต่อแล้วน้องก็บอก คันเอื้อยบ่โสดผมบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งแฟนผู้ใด ที่ผ่านกับคนสาแค่หน้าบ่พอยังต้องเสียใจ คนเป็นเมียก็สุดหลายใจ ที่เสียไป มาแล้ว กองวายุสวัสดีครับ โอ้ มาหลายแต่น้องพี่น้องนครพนม ด้านหลังจะไม่หมองยาง ซื้อฟังแล้วสวยด้วยนะ มา
ลูกทั้งสองก็ไม่ชอบซ้อนก็ไม่ชอบนอนเรื่องตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดมีลูกทั้งใจก็ไม่ชอบแต่ก็ไม่ชอบแต่ก็ไม่ชอบแต่ อย่าใส่ใจพวกสารแหน่อย่าไปแค่บางนกปากกาอย่าไปสนคำคนนินทาเสียเวลาทำมาหากินอย่าใส่ใจพวกสารแหน่อย่าไปแค่บางนกปากกาอย่าไปสนคำคนนินทาเสียเวลาทำมาหากิน สาระแน่เรื่องของชาวบ้านไม่สาระแน่เรื่องของตัวเองเก่งเหลือเกินนะแม่ประเสริฐเกินรู้แต่นี่มันชีวิตกูเดียวกูเดินเองไม่มีใครดีเท่ามึงและโลกใบนี้ แม่คนดี แม่ที่มา อีลูกทั้งสองก็ไม่ชอบซ้อนก็ไม่ชอบนอนเรื่องตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดมีลูกทั้งใจก็ไม่ชอบแต่ก็ไม่ชอบแต่ก็ไม่ชอบแต่